พวกไก่ป่าที่จับนอนอยู่บนยอดไม้ริมห้วยขานขันตอนแรกหัวหน้าฝูงของมันจะขันนำขึ้นก่อนจากนั้นตัวอื่นๆก็ขันตามเสียงเจ้ยแจ้วแจ่มใสของพวกมันดังแว่วมาท่ามกลางบรรยากาศยามค่อนรุ่งที่เยือกเย็นณใต้เงื้อมผาเล็กๆแห่งหนึ่งบนดอยเขตเมืองปางยางพระภิกษุหนุ่มรู้สึกตัวตื่นลุกออกมาจากมุ้งกลดบ้วนปากและล้างหน้าเช็ดหน้าแล้วก็ยืนตรงแงนหน้าขึ้นมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าที่ยังคงเปล่งประกายระยิบระยับอยู่ ท่านประนมมือมั่นระหว่างอกแล้วพึมพำขึ้นณที่นั้นว่า จิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังอุทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายบวชอุทิศแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานไปนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาอาคารัสมาอนาคาริยังปัปพชิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามะ ได้ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขูนังสิกขาสาชีวสมาปันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตตู ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ กล่าวบทสวดอธิษฐานดังนั้นแล้วก็ยกมือที่ประนมอยู่ขึ้นจบเหนือศีรษะด้วยความเคารพในขณะที่ดวงดาวบนฟากฟ้าหลายดวงพุ่งตกเป็นประกายวูบวูบตามกันลงมาเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ ท่านกลับเข้าไปยังใต้เงื้อมผาเดินจงกรมภาวนากลับไปกลับมาอยู่ด้วยความภาคเพียรมุ่งมั่นเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิเปลี่ยนอิริยาบถจนกระทั่ง5 นาฬิกาเศษฟ้าสางแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าเหนือดอยทางทิศตะวันออก ฝูงวิหกนกป่าร่ำร้องเสียงก้องเซ็งแซ่ไปทั่วแนวไพร พระภิกษุหนุ่มค่อยๆลืมตาออกจากฌานสมาธิสัมมาสติอันเกิดจากพลังฌานของท่านยังคงทรงอยู่ผุดผ่องแจ่มใส เสียงนกป่าที่ตื่นมาแล้วพูดคุยกันท่านฟังออกและเข้าใจแจ่มชัดทั้งสิ้นพวกมันก็พูดคุยกันเหมือนผู้คนทั้งปวง ตื่นเถอะพี่ตื่นเถอะฟ้าสางแล้ว เสียงนางนกตัวหนึ่งเรียกปลุกสามี อย่าชักช้ารีบออกไปหาอาหารนะจ๊ะเดี๋ยวลูกน้อยของเราตื่นขึ้นมาจะหิวและร้องกวน ฝ่ายนกผู้เป็นสามีก็พูดว่า ลูกของเรา3ตัวนับตั้งแต่ออกจากไข่มากินเก่งเหลือเกินพี่หาอาหารให้แทบไม่ทันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว พี่จ๋าจะทำอย่างไรได้เล่าก็ลูกน้อยของเรากำลังโตยังหากินเองไม่ได้ไปเถอะจ้ะไปแล้วก็รีบมาน้องจะอยู่เฝ้าลูก นางนกพูดบอกสามีของตน พระภิกษุหนุ่มได้ยินก็พิจารณาว่า โอ๋หนอวิถีชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ต่างก็ต้องดิ้นรนขวนขวายกันทั้งสิ้นพอลืมตาตื่นขึ้นมาก็ต้องวุ่นวายอยู่กับการหาอยู่หากินหากไม่ได้กินก็จะบังเกิดความหิวโหยอ่อนแรงไม่สบายและหากไม่มีอาหารนานหลายวันเข้าก็จะต้องถึงแก่ความตาย ซึ่งความทุกข์อันเกิดจากความหิวนี้มีเวทนามากทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนกันไปตลอดชั่วชีวิตเพื่อแสวงหาอาหารมากินดับความหิวที่รบกวนอยู่ทุกวันคืน พระพุทธองค์ทรงเคยตรัสไว้ว่า ชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุด ตราบใดที่มนุษย์และสัตว์ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารมีสังขารร่างกายอันประกอบด้วยอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจความหิวก็จะยังคงมีอยู่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นและนอกจากนั้นแล้วความหิวของมนุษย์และสัตว์มิใช่ว่าจะมีเพียงแต่หิวข้าวปลาอาหารเท่านั้น เพราะยังมีความหิวกระหายกิเลสอย่างอื่นมารบกวนอยู่อีกด้วยนั่นคือตาก็หิวอยากเห็นอยากดูแต่รูปสวยๆ หูก็หิวอยากได้ยินได้ฟังแต่เสียงเพราะๆจมูกก็หิวแต่กลิ่นหอมๆลิ้นก็หิวแต่รสดีๆรสอร่อยอร่อย กายก็หิวแต่รสสัมผัสอันนุ่มนวลส่วนใจก็หิวแต่อารมณ์อันเป็นที่ชอบที่ปรารถนาของตนอยู่ร่ำไปเป็นเช่นนี้ไม่หยุดไม่หย่อนเลย ชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เป็นโรคที่ร้ายแรง บังคับนำพามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้สมซานไปแสวงหาอาหารมาใส่ปากใส่ท้องของตน ระหว่างที่ไปหาอาหาร การไปแสวงหาก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ต้องเผชิญกับภัยอันตรายนานับประการ ทั้งภัยจากธรรมชาติคือดินน้ำลมไฟอากาศที่แปรปรวน และต้องเผชิญกับสัตว์ร้ายกับคนร้ายกว่าจะได้อาหารมาก็แสนทุกข์แสนยากลำบากลำบนเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มรำพึงธรรมโดยนำเอาคำพูดของนกสองตัวบนยอดไม้มาพิจารณา เมื่อพิจารณาแล้วก็เกิดดวงปัญญา เห็นแจ้งตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า สัพเพสังขาราทุกขา สังขารร่างกายจิตใจล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น หาความสงบสุขร่มเย็นถาวรมิได้เลย ครู่หนึ่งต่อมา ท้องฟ้าก็สว่าง ทั่วบริเวณป่ารอบๆเงื้อมผาระงมไปด้วยเสียงฝูงนกที่บินผ่านไปผ่านไปฝูงแล้วฝูงเล่าเพื่อออกไปแสวงหาอาหารกิน พระภิกษุหนุ่มก็เช่นกัน เช่นเดียวกับหมู่มนุษย์และผองสัตว์ทั้งหลาย ความหิวโหยรบกวนท่าน ท่านครองจีวรเรียบร้อยแล้ว ก็อุ้มบาตรก้าวเดินออกจากเงื้อมผา มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านซึ่งไกลมากทางชายดอย ระหว่างทางขณะเดินไปในราวป่า ท่านเจริญจิตตภาวนาไปตลอดทาง มีพระพุทธานุสติเป็นอารมณ์ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน ขณะผ่านต้นมะกอกป่าต้นหนึ่ง ท่านได้ยินเสียงดังผิดสังเกต จึงเหลียวไปมองดู เห็นงูใหญ่ยาวตัวหนึ่งกำลังคาบหัว งูตัวที่เล็กกว่าไว้ด้วยปาก มันกำลังพยายามกัดกลืนกิน ส่วนงูเล็กตัวนั้นก็ดิ้นรนสุดชีวิต เอาหางรัด เอาหางฟาดดิ้น ดังตุบตับ ตุบตับ เป็นภาพที่น่าสยอง เห็นแล้วท่านก็แผ่เมตตา ถอนใจ คิดว่านี่ก็เป็นทุกข์ภัย อันเกิดจากความหิว งูใหญ่ก็หิว งูเล็กก็หิว ต่างฝ่ายต่างหากิน พอมาเจอกัน ก็กัดกินกัน เป็นเวรภัยที่น่าอเนจอนาถใจจริงหนอ พระภิกษุหนุ่มอุ้มบาตรเดินต่อไปอีก ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงแกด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 ดังมาจากโคนไม้ข้างๆ เมื่อมองไปก็เห็นกิ้งก่าตัวใหญ่คอสีแดงๆ คาบงับจักจั่นตัวหนึ่งไว้ในปาก เจ้าจักจั่นที่เคราะห์ร้ายตัวนั้น ก็ดิ้นรนร้องอย่างเจ็บปวดด้วยความกลัว แล้วอึดใจเดียว มันก็ถูกเจ้ากิ้งก่าขย่ำกลืนลงไปในลำคอ พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วก็สะท้อนใจรำพึงอีกว่า อนิจจาหนอวิถีชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ล้วนได้รับทุกภัยและบ้างก็ก่อเวรกรรมเพราะการหาอยู่หากิน คิดดังนั้นแล้วก็แสนจะสังเวชสลดใจคิดเตือนตนเองว่า เราจะไม่ขอมาเกิดอีกแล้ว เราจะขอไปแดนนิพพาน การเกิดเป็นคนและสัตว์ช่างเป็นทุกข์เดือดร้อนยิ่งนักหาความสุขปลอดภัยไม่ได้เลย ท่านเดินเจริญสติเห็นทุกข์ภัยในภพชาติไปจนกระทั่งถึงหมู่บ้านของชาวป่าซึ่งมีอยู่3หลังคาเรือน พระภิกษุหนุ่มอุ้มบาตรไปหยุดอยู่หน้าเรือนหลังแรกยืนสงบสำรวมอยู่ครู่หนึ่งคนในเรือนต่างเงียบเชียบไม่โผล่ออกมา ท่านจึงก้าวเดินผ่านไปยังเรือนหลังที่สองซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ20 เมตรไปหยุดอยู่แต่ก็ไม่มีใครออกมาใส่บาตรให้เหมือนเรือนหลังแรกเมื่อเป็นดังนั้นท่านจึงเดินไปยังเรือนหลังที่สาม ควันไฟสีขาวลอยอ้อยอิงออกมาจากในครัวเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งอยู่บนบันไดหน้าบ้านพอพระภิกษุหนุ่มไปหยุดยืนอุ้มบาตรสำรวมอยู่เด็กน้อยแลเห็นก็พูดเรียกพ่อแม่ พ่อแม่ของเด็กน้อยก็พากันโผล่หน้าออกมามองครั้นได้เห็นก็อุทานบอกกันและกันว่า มีเจ้าบุญมา มีเจ้าบุญมา ครู่หนึ่งต่อมาทั้งพ่อแม่ลูกผู้มีศรัทธาก็พากันถือขันข้าวลงเรือนมาใส่บาตรให้3 ทัพพีพร้อมด้วยงาคั่วปนเกลืออีก2 ช้อนตามประสาคนยากคนจน พระภิกษุหนุ่มก็กล่าวอนุโมทนาให้พรแก่เขาว่าภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าแห่งพระธรรมและแห่งพระสงฆ์ ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เมื่อให้พรจบแล้วผู้ชายเจ้าของเรือนก็ถามขึ้นว่า เจ้าบุญเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านพักอยู่ที่ไหนหรือ ใต้เงื้อมผาบนดอยโน้นพระภิกษุหนุ่มตอบ ท่านมาก็เหลวหรือเจ้าบุญ ใช่แล้วอาตมามารูปเดียว ท่านหูได้อย่างไร ว่าเฮือนของเฮาอยู่ที่นี่เขาถามอีกด้วยความสงสัย อาตมาแลเห็นควันไฟที่โยมจุดก่อเมื่อวานตอนใกล้ค่ำโยมอยู่ที่นี่สบายดีหรือ โอ้ยไม่ค่อยสบายหรอกพระคุณเจ้าพวกเขาเป็นคนยากจนมีอาชีพทำไร่อยู่ด้วยกัน3ครอบครัวอีก2ครอบครัวเข้าไปไร่กันตั้งแต่เช้ามืดแล้วจึงไม่มีใครใส่บาตรมีแต่เฮาอยู่เฮือนครอบครัวเดียว แต่อีกสักครู่เฮาและลูกเมียก็จะต้องออกไปเช่นเดียวกัน สนทนากันอยู่ครู่หนึ่งก็ลาจากพระภิกษุหนุ่มอุ้มบาตรเดินย้อนกลับขึ้นไปบนดอยแต่พอเดินไปครึ่งทางก็เห็นสุนัขผอมโซตัวหนึ่งเป็นสุนัขตัวผู้ไม่รู้ว่ามาจากไหนจู่ๆก็เห็นมันตามหลังมา มันส่งสายตาสบท่านด้วยแววตาที่โศกเศร้าวิงวอนตัวของมันสั่นเทาคอตกหูตกหางตกลำตัวเห็นแต่กระดูกเป็นแผงน่าสมเพชเวทนา ทันทีที่ได้เห็นท่านก็รู้ว่าเจ้าสุนัขผอมโซพเนจรตัวนี้มันกำลังป่วยไข้ไม่สบายและกำลังหิวโหยจนแทบจะไม่มีแรงเดินด้วยความเมตตากรุณาที่มีอยู่ในดวงจิตท่านจึงได้พูดบอกกับมันขึ้นว่า มาเถอะเจ้าสุนัขเอ๋ยจงแข็งใจเดินตามมาอีกสักครู่เราจะแบ่งข้าวให้เจ้ากินบอกดังนั้นแล้วท่านก็ก้าวเดินสุนัขหิวโซป่วยไข้ตัวนั้นก็เดินส่วนเซตามหลังท่านมาเรื่อยๆจนถึงใต้เงื้อมผาพระภิกษุหนุ่มวางบาตรลงนั่งลงจะฉันข้าวเปิดฝาบาตรพิจารณาปฏิสังขาโยตามพระธรรมวินัยตัวท่านเองในยามนั้นก็ถูกความหิวรบกวนอย่างหนักแต่ก็ยังมีสติสัมปชัญญะควบคุมได้เจ้าสุนัขที่ตามมาตัวนั้นมันหมอบอยู่ต่อหน้าท่านห่างไปไม่ถึงวาท่าทางของมันหิวโหยแทบจะขาดใจ พระภิกษุหนุ่มจึงพิจารณาด้วยความปราณีว่าแม้ตัวเราบัดนี้จะหิวมากแต่ท่าทางของเจ้าสุนัขตัวนี้จะหิวโหยยิ่งกว่าตัวของมันสั่นเทาสั่นเทิมผอมแห้งจนเห็นกระดูกมันกำลังป่วยไข้ไม่สบายส่วนเราหากอดอาหารสักวันก็คงไม่ถึงตายเพราะยังมีร่างกายแข็งแรงดีอยู่ ดังนั้นเราจะยอมเสียสละจะมอบข้าว3 ทัพพีในบาทนี้เป็นทานแก่เจ้าสุนัขเราจะทำทานบารมีเป็นพุทธบูชาตามแบบแห่งพระอริยเจ้าผู้ทรงคุณ รำพึงดังนั้นแล้วพระภิกษุหนุ่มก็ค่อยๆยกบาตรขึ้นเทข้าวสามทัพพีลงบนแผ่นหินเบื้องหน้าของเจ้าสุนัขผอมจิตใจของท่านผ่องใสไม่นึกเสียดายหวงแหนเลยเจ้าสุนัขตัวนั้นค่อยๆยันตัวที่สั่นเทาลุกขึ้นกินข้าวครู่เดียวเท่านั้นข้าวสามทัพพีและงาคั่ว2 ช้อนก็หมดสิ้นไปไม่เหลือเลย พระภิกษุหนุ่มเทน้ำในกระติกของท่านลงบนหลุมแอ่งหิน กินน้ำกินน้ำอีกนะ ท่านเมตตาพูดบอกมันด้วยเสียงที่อ่อนโยน เจ้าสุนัขหิวก็ค่อยๆแลบลิ้นเลียท่าทางของมันดูแช่มชื่นขึ้นมาบ้างดื่มน้ำแล้วมันก็แกว่งหางช้าๆมองดูท่านด้วยสายตาที่ซาบซึ้งตรึงใจ มัน หมอบลงที่เดิมตัวยังคงสั่นระริกมันมองดูท่านอีกคล้ายจะจารึกจดจำภาพของท่านใส่ใจไว้ชั่วกัลปาวสาน หลับเถอะกินแล้วก็หลับเถอะเจ้าคงจะหิวมาหลายวันทีเดียวนอนอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆกับเราไม่มีภัยจงหลับให้สบายพระภิกษุหนุ่มบอกมันด้วยความปราณี ท่านยกน้ำในกระติกที่เหลืออยู่ขึ้นดื่มหลายอึกเพื่อดับความหิวกระหายท่านกลับเข้าไปที่มุ้งกลดนั่งขัดสมาธิหลับตาทำภาวนาจนจิตใจมั่นคงอยู่ในฌานทุกขเวทนาอันเกิดจากความหิวก็เลือนหายไปไม่มารบกวน เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมงท่านออกจากฌานจิตใจปิติสุขเอิบอิ่มเมื่อลืมตาก็ยังเห็นสุนัขผอมตัวนั้น นอนนิ่งอยู่อาการป่วยไข้ของมันกำเริบตัวสั่นระริกด้วยทุกขเวทนา มันมองดูท่านด้วยสายตาละห้อยมันพูดไม่ได้แต่มันก็พูดกับท่านด้วยภาษาใจว่า พระคุณเจ้าข้าพเจ้าคงจะสิ้นชีวิตในเวลาอีกไม่นานนี้แล้วขอบพระคุณที่กรุณาช่วยเหลือยอมสละอาหารเป็นทานแก่ข้าพเจ้าให้ได้กินก่อนตายบุญคุณของท่านซึ้งใจเหลือเกินข้าพเจ้าจะขอจดจำ น้ำตาของมันเอ่อไหลออกมาที่ขอบตา พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้วก็ยิ่งเมตตาสงสารรู้ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้ใกล้จะสิ้นชีวิต ดังนั้นท่านจึงสงเคราะห์มันอีกด้วยเสียงแห่งพระธรรม ท่านเข้าไปใกล้ๆมันนั่งขัดสมาธิบัลลังก์ประนมมือแล้วสวดมนต์บทอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนพาหุงมหากา กระแสเสียงของท่านดังกังวานอยู่ใต้เงื้อมผาเป็นเสียงธรรมอันประเสริฐกล่อมจิตกล่อมใจกล่อมวิญญาณของสุนัขที่ป่วยไข้ตัวนั้นให้บังเกิดความเอิบอิ่มผ่องใส สุนัขพเนจรนอนหลับตาหายใจรวยรินฟังเสียงธรรมด้วยความชุ่มชื่นใจเป็นสุขอบอุ่นอยู่ภายในไม่นานนักมันก็สิ้นใจอย่างสงบขณะฟังเสียงธรรมของพระธุดงค์ พระภิกษุหนุ่มครั้นเห็นว่าเจ้าสุนัขพเนจรตัวนั้นตายแล้วก็ค่อยๆนำร่างอันไร้วิญญาณของมันออกจากใต้เงื้อมผาลากมันไปทางใต้ลมห่างไปพอสมควร ยืนเพ่งพิจารณาอสุภกรรมฐานแล้วสวดมนต์ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายได้เป็นความสุขอย่างยิ่ง จากนั้นท่านก็หาก้อนหินมาทับถมซากของมันไว้จนมิดชิดเป็นอันเสร็จกิจสงเคราะห์แก่สัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ท่านเดินไปสรงน้ำทำความสะอาดร่างกายที่ลำห้วยกรองน้ำใส่กระติกไว้ดื่มเดินกลับมายังใต้เงื้อมผาเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างเจริญภาวนาเรื่อยไปจนกาลเวลาผ่านพ้นเข้าสู่รัตติกาล ประมาณ2 ทุ่มขณะที่ท่านนั่งอยู่ในมุ้งกลดท่านได้เห็นแสงสว่างวูบวาบเป็นประกายเจิดจ้าเลื่อนลอยมายังเงื้อมผาแสงประหลาดนั้นงดงามเย็นตาอึดใจต่อมาก็กลายเป็นร่างของชายหนุ่มที่สง่างามคนหนึ่ง เดินเข้ามานั่งประนมมืออยู่ต่อหน้ามุ้งกลดของท่านด้วยกิริยานอบน้อมสำรวมแล้วเอ่ยพูดว่า นมัสการพระคุณเจ้า นมัสการขอรับ เจริญพรโยมเป็นใครหนอมาจากที่ไหนร่างกายผ่องใสมีสีแสงงดงามเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มถามชายประหลาดผู้มีร่างกายเรืองแสงได้นั้น นมัสการพระคุณเจ้า กระผมเป็นเทวดาจากแดนดาวดึงส์ ลงมากราบนมัสการท่านด้วยความขอบพระคุณและซึ้งใจกระผมคือสุนัขตัวที่ท่านเมตตาให้อาหารเป็นทานเมื่อกลางวันนี้กระผมหิวโหยอดอาหารมานานหลายวันแล้วกระผมป่วยเป็นไข้หนักโซเซมาขอพึ่งบุญของท่านท่านก็เมตตาสงเคราะห์สวดพระพุทธมนต์ให้กระผมฟังจนกระทั่งผมสิ้นใจด้วยแรงบุญจากการเคารพเลื่อมใสในเถียงธรรมของท่านทำให้ดวงวิญญาณได้พ้นกรรมไปเกิดในภพสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานทองทิพยสมบัติรุ่งเรืองอย่างน่าอัศจรรย์ สาธุขออนุโมทนาท่านเทวดาได้พบใหม่เป็นสุคติแล้วก็จงอย่าประมาทมัวเมาในทิพย์สมบัตินะจงหมั่นเพิ่มบุญเพิ่มกุศลไว้ ที่ดาวดึงสถานมีพระเกศจุลามณีเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ ภายในมีพระเกศโมลีและพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าบรรจุอยู่ขอท่านจงหมั่นไปนมัสการและอีกสถานที่หนึ่งก็คือสุธรรมาเทวสภาทุกๆวันพระจะมีการแสดงธรรมเป็นประจำที่ศาลาแห่งนั้นขอให้ท่านจงหมั่นไปฟังธรรมกับเขาอานิสงส์จากการฟังธรรมและการหมั่นนมัสการพระเกศจุลามณีเจดีย์ จะเพิ่มบุญให้ท่านได้เป็นเทพบุตรที่มีสมบัติทิพย์มีอายุทิพย์มั่นคงยืนนาน พระภิกษุหนุ่มสั่งสอนเทวดาใหม่ผู้กตัญญูด้วยความเมตตากรุณา สาธุพระคุณเจ้า กระผมจะจดจำคำสั่งสอนของท่านใส่ใจไว้เดี๋ยวกระผมกลับไปจะรีบไปกราบนมัสการขอบพระคุณท่านเหลือเกินที่สั่งสอนแนะนำช่วยให้พ้นกรรมจากชาติสุนัขไปบังเกิดเป็นเทวดาขอบพระคุณขอบพระคุณกระผมขอกราบนมัสการลา เจริญพรโยมเทวดา พระภิกษุหนุ่มกล่าวเทวดาใหม่ตนนั้นก้มกราบช้าๆด้วยความเคารพถอยออกไปนอกเขตเงื้อมผาแล้วเลื่อนลอยเป็นแสงวูบวูบสูงขึ้นไปบนนภากาศพิภพดาวดึงส์ รุ่งเช้าวันต่อมาขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเก็บมุ้งกลดจะเตรียมตัวออกเดินทางต่อ ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นแต่เช้า เขาแต่งกายเสมือนคนธรรมดาแต่ผิวพรรณผ่องใสประคองขันข้าวและดอกไม้ดอกเล็กๆดอกหนึ่งมีกลิ่นหอมฟุ้งอบอวนเดินเข้ามา พระคุณเจ้าผู้เจริญได้โปรดรับภัตตาหารนี้จากกระผมแล้วได้โปรดให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กระผมด้วยเมื่อคืนกระผมไปกราบนมัสการพระจุลามณีเจดีย์พระองค์นั้นมาแล้วอิ่มใจเหลือเกินผมคิดถึงท่านมากเก็บดอกไม้ทิพย์มาฝากท่านดอกหนึ่งนำภัตตาหารมาถวายท่านด้วยขอรับพระภิกษุหนุ่มรับภัตตาหารและดอกไม้ทิพย์จากเทวดากตัญญูแล้วเอ่ยให้พรแก่เขาขึ้นว่า อายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก พลวัฒโก วัณวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทา ขอความเจริญอายุความเจริญทรัพย์ความเจริญสิริความเจริญยศความเจริญกำลังความเจริญในวรรณะและความเจริญสุขจงบังเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ เทวดาผู้กตัญญูกล่าวสาธุการแล้วปวารณาตนขึ้นว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ต่อแต่นี้หากท่านขาดแคลนอาหารบิณฑบาตเมื่อใดขอท่านจงได้โปรดตั้งจิตอธิษฐานถึงกระผมกระผมจะรีบลงมาถวายภัตตาหารแด่ท่านกระผมขอปวารณา สาธุเจริญพรท่านเทวดาขออนุโมทนาเทวดาผู้กตัญญูตนนั้นถวายภัตตาหารแล้วก็กราบลาเดินลับหายไปด้วยเทวฤทธิ์ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทย เมื่อฉันภัตตาหารแล้ววางดอกไม้ทิพย์ดอกนั้นบนก้อนหินอธิษฐานจิตว่าขอถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็แบกกลดสะพายบาตรออกจากใต้เงื้อมผาเดินไป เดินไปมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกอันเป็นเขตแคว้นแดนเมืองปาง ยาง